ที่ฉะนั้นเราจะไปทำความเสื่อมเสียหรืออ่อนไหวให้กับสถานที่ตั้งนะครับฉะนั้นเราเดินได้เรามีขา
นายสิริพงษ์ดาวนันท์ซึ่งท่านก็เป็นเจ้าหน้าที่ท่านได้รับ ศรีราชาแต่ วันนั้นท่านได้กลับมาบ้านเพียงวันเดียว เรามาวันนี้เรามาเรียกร้องเพื่อขอความเมตตาจริงๆครับผมขอกราบขอความเมตตาจากภาครัฐจริงๆด้วยใจจริงขอความเมตตาจากท่าน ช่วยเห็นใจพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอท่าตะเกียบด้วยครับเราจะทำอะไรก็ทำลำบากอาชีพทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ไปตัด ไอ้ต้นแขมไม่กล้าตัดต้องออกไปตัดนู่นบางทีก็อาจจะไปเสี่ยงภัยโดนรถชนก็มี เรียกร้องขอความเมตตาความใจให้ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องช้างป่าให้กับเราอย่างน้อยครูกันช้างจะทุ่มงบประมาณสัก10,000 ล้าน 20,000 ล้านทำด่านคอนกรีตสูง แล้วให้ช้างออกมาไม่ได้ทำไมผมว่าเชื่อว่าเขาทำได้ครับเพราะผมเชื่อว่าเขามีงบประมาณทำถ้าเห็นใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอท่าตะเกียบเราที่ประสบปัญหาเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตอยู่ทุกวันทุกวันนี้ต้องใครไปทำงานก็ต้องจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเพื่อกลับไปทำงานแล้วจะได้รับความปลอดภัยครับครับก็ขอต่อไปก็ขอให้
ที่เราเคยอยู่กินมาทำมาครับปลูกมันปลูกอ้อยปลูกอะไรที่ว่าเป็นพืชล้มลุกรายได้ซึ่งเราจะได้ มาต่อปี แล้วเกษตรกรของ
เพราะว่าผมตามดูพฤติกรรมของ ทั้งช้างแล้วก็ทั้งการแก้ปัญหาของภาครัฐนะครับ ผมว่ามันย้อน พี่น้องคราบน้ำตามากกว่าวันนี้ด้วยซ้ำที่ผมไปสัมผัสมา ผมรู้สึกว่าผมหดหู่ใจมาก ผมในฐานะชาวบ้านเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ผมจบกศนท่าตะเกียบนะครับ จบกศนมปลายท่าตะเกียบ วันนี้ผมภูมิใจมากที่ผมได้จบกศนสถาบันนี้ แล้ววันนี้ผมได้นำความรู้ความสามารถที่ผมมี แล้วก็ได้ศึกษาด้วยตัวเองนำมาถ่ายทอดออกไปให้ชาวโลกได้รับทราบว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นที่อำเภอท่าตะเกียบสนามชัย หรือแม้แต่เครือข่ายที่ทำงานร่วมกันทั่วภาคตะวันออกทั้งหมด 7 จังหวัดนะวันนี้นะครับ ตอนนี้พี่น้อง 7 จังหวัดไม่ได้เดือดร้อนน้อยไปกว่าพวกเรา แต่เพียงแต่ว่าพื้นที่ของพวกเราเนี่ยช้างจำนวนมันค่อนข้างเพิ่มเลเวลขึ้น จาก 5 ตัว 10 ตัว 20 30 5 ช้างมาช้างเหยียบนาพญาเหยียบไทยทุกวันนี้เป็นไงครับ อนุรักษ์ช้าง แต่คุณจะเอาแค่